WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องจีนกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าถือเป็นประเทศที่โดดเด่นทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการประเมินจากทาง CEBR นะคะ ก็คือ UK Based Center for Economics and Business Research นะคะ เขาบอกว่าในปี 2028 เนี่ยจีนจะเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกแซงหน้าสหรัฐนะคะ ก็คือในอีกแค่ประมาณ 6-7 ปีนับจากนี้เองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็เลยโฟกัสจีนมากขึ้นในช่วงหลังนะคะ ล่าสุดเองเนี่ยก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง Bloomberg นะคะ ที่พูดถึงเศรษฐกิจจีนในเดือนมกราคมค่ะว่ามีตัวเลขที่ชี้วัดได้ว่าฟื้นขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ คือ Bloomberg อะค่ะเขาจะทำ Index หนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเป็น an aggregate index นะคะ ซึ่งจะประกอบด้วย 8 indicator ที่ใช้ชี้วัดนะคะว่าเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยนะคะ step up ไปหรือ step down ไปมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็พบว่าประเทศจีนเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านไปประมาณแค่ 20 กว่าวันนะคะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่โดดเด่น จนกระทั่งทำให้ตัว Index เนี่ยนะคะขยับขึ้นจากระดับ 5 เป็นระดับ 6 นะคะ ซึ่งระดับสูงสุดคือระดับ 7 ก็แปลว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญทีเดียว ถามว่าอะไรที่เป็นตัวผลักดัน ทาง Bloomberg เนี่ยบอกว่ามี 3 ปัจจัยค่ะ 1 คือการส่งออก 2 คือภาคอสังหาริมทรัพย์ และ 3 คือตลาดหุ้นการส่งออกเนี่ยนะคะ ถ้าไปดูตัวเลขแค่ 20 วันแรกของปีใหม่นี้นะคะ พบว่าตัวการส่งออกเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 11% แล้วนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของเดือนมกราคมปีที่แล้ว ซึ่งอย่าลืมนะคะ ว่านั่นคือช่วงเริ่มต้นของโควิด -19 เลยด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นการเติบโตฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งทีเดียวและถ้าไปดูการส่งสินค้ามายังจีนนะคะ ตัว shipment เนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง 19% ในช่วง 20 วันแรกของปีนี้ แล้วก็สะท้อนว่าสิ่งหนึ่งคือมีความต้องการซื้อหรือว่าอุปสงค์นะคะ ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกประมาณสัก 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งแน่นอนมันก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ เป็นเฉพาะช่วงเทศกาลด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตัวเลขนี้อาจจะ drop ลงมา อันนี้ก็ต้องจับตากันต่อนะคะ นอกเหนือจากนี้เองถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะ จะพบว่าไส้ในของภาคการส่งออกเนี่ยแม้ว่าภาพรวมจะดูดีขึ้น คือ 20 วันแรกเนี่ยโตขึ้น 11% year on year แต่ว่า ภาคการส่งออกที่ไป เบสนะคะหรือว่าไปพึ่งพาการค้าต่างประเทศเยอะๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันในเดือนมกราคมยกเว้นภาคการส่งออกที่อาจจะเน้นพวก domestic focus นะคะก็คือไปเน้นพวกสินค้าและบริการที่ใช้ภายในประเทศนะคะซึ่งธุรกิจพวกนี้ก็ยังโตได้ยัง outperform ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะในมุมมองของ Standard Chartered ส่วนความเสี่ยงหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับภาคธุรกิจเลยหลังจากเจอการแพร่ระบาดของเจ้าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็คือต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นและนั่นอาจจะทำให้ท้ายที่สุดนะคะกำไรของบริษัทจดทะเบียนเหล่านี้นะคะอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นของยอดคำสั่งซื้อก็ได้นะคะนอกเหนือจากนี้เองค่ะมีหนึ่งดัชนีที่น่าสนใจคือเขาเรียกว่าเป็นดัชนีของภาคการผลิตนะคะเป็น producer price เนี่ยนะคะพบว่าเดิมทีก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ต่ำศูนย์หมดเลยก็แปลว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเดือนมกราคมเนี่ยก็ขยับขึ้นเหนือศูนย์ได้เป็นครั้งแรกในรอบปีเลยก็คือนับตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็ต่ำศูนย์มาตลอดจนเพิ่งจะขยับขึ้นมา เกินศูนย์ได้นะคะสำหรับตัว producer price เนี่ยเมื่อเดือนมกราคมล่าสุดนี่เองนะคะซึ่งตัวเลขนี้จะสะท้อนว่าโอกาสที่เศรษฐกิจกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติมีแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มขยายตัวเป็นบวกแล้วในขณะที่ฟากตลาดหุ้นเองนะคะตลาดหุ้นจีนก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรนะคะเพราะว่าถ้าดูดัชนีเนี่ยจะใกล้เข้าระดับสูงสุดที่เคยทำไว้เมื่อปี 2007 แล้วด้วยเหมือนกันนะคะเห็นแบบนี้ก็ค่อนข้างใจชื้นได้หน่อยเนาะเพราะจีนก็ถือว่ามีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลกแล้วก็ถ้าจีนขยับก็เชื่อว่าน่าจะส่งผลบวกกับนานาประเทศด้วยแม้ว่าเขาจะใช้มาตรการที่จะไปเน้นการซื้อสินค้าและบริการหรือว่าการผลิตภายในประเทศเป็นหลักก็ตามนะคะแต่แน่นอนมันก็ต้องได้อานิสงส์จากประเทศเพื่อนบ้านบ้างอย่างทาง World Economic Forum ที่เพิ่งจัดขึ้นเนี่ยสีจิ้นผิงก็พูดชัดนะคะว่าไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถที่จะเดินหน้าหรือแก้ปัญหาของโลกได้เพียงลำพังทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะคะแล้วเขาก็ยังพูดส่งสารเป็นในไปถึงฝั่งตะวันตกนะคะอย่างสหรัฐอเมริกาด้วยว่าถ้าคุณยังคงเดินหน้า protectionism แบบนี้นะคะก็คือพยายามกีดกันการค้าอะไรเงี้ยไม่ทำการค้าเสรีเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดโควอร์นะคะหรือว่าสงครามเย็นได้และเขายังเตือนด้วยนะคะว่าอย่าโทษว่าโควิด -19 เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องกลับมา protectionism หรือว่ากลับมาปกป้องการค้าภายในประเทศไม่ยอม globalization นะคะหรือว่าไม่ยอมกระจายนะคะเรื่องของการซื้อสินค้าบริการหรือว่าการทำธุรกิจธุรกรรมกับต่างประเทศนะคะอย่าให้โควิด -19 เป็นแพะรับบาปแบบนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่พูดถึงใน งาน World Economic Forum ที่ผ่านมาของสีจิ้นผิงนะคะที่ครั้งนี้จัดเป็น virtual ก็ไม่ได้มาเจอกันที่ดาวอสเหมือนเช่นทุกครั้งนะคะส่วนมุมหนึ่งที่เฟิร์นเนี่ยอยากจะแชร์เพิ่มพอดีเฟิร์นไปสัมมนานะคะของทาง UOB นะคะแล้วก็ได้ฟังวิวจาก House ต่างประเทศหลาย House ทีเดียวนะคะหนึ่งในนั้นที่พูดถึงจีนก็คือ UBS นะคะซึ่งทาง UBS เนี่ยคนที่มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความน่าสนใจของจีนก็คือ Senior Equity Specialist นะคะซึ่งเขาดูทั้ง Emerging Market แล้วก็ Asia Pacific Equities ด้วยนะคะเป็น Managing Director จาก UBS Asset Management นะคะ Mr. Projit Chatterjee นะคะน่าจะเป็นคนอินเดียนะคะซึ่งเขาก็พูดน่าสนใจเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยนะคะมีหลายปัจจัยที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาว หลักๆก็คือ 3 ส่วนด้วยกัน 1 คือ consumption หรือว่าการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งถ้าไปดูตัว online sale นะคะหรือว่าการซื้อขายสินค้าผ่านทางตัว e-commerce ต่างๆของจีนเนี่ยในปี 2019 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 16% และปี 20 เนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีตัวเลขแต่ก็น่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะจากตัวเร่งของโควิด -19 ด้วยนอกเหนือจากนี้เองจีนยังเป็นประเทศที่แบบบริโภคสินค้าหรูด้วยนะคะเขาใช้คำว่า premiumization นะคะเนื่องจากถ้าย้อนไปดูยอดขายรถยนต์เนี่ยในปี 2018 อาจจะย้อนไปไกลนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยรวมยอดขายรถยนต์เนี่ยลดลงเกือบ 6% แต่มียอดขายรถยนต์ 2 แบรนด์ค่ะที่เพิ่มขึ้นนั่นคือ BMW นะคะเพิ่มขึ้น 7.7% แล้วก็ยอดขาย Benz เนี่ยเพิ่มขึ้น 11.1% นั่นก็แปลว่าแม้การบริโภคสินค้าบางประเภทโดยรวมจะลดลงอย่างเช่นรถยนต์แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือตัวสินค้าหรูเนี่ยกลับขายดีขึ้นนะคะเขาเลยเรียกว่าจีนเนี่ยเป็น premiumization นะคะคือเป็นประเทศที่บริโภคสินค้าหรูหรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ในขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยที่ผลักดันเศรษฐกิจจีนก็คือ urbanization เพราะว่ามีแนวโน้มว่าคนจีนเนี่ยจะย้ายเข้ามายังเขตเมืองเนี่ยมากกว่า 100 ล้านคนทีเดียวในอนาคตอันใกล้นี้นะคะและอันดับที่ 3 เลยที่เป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนก็คือเรื่องของตัว R&D นะคะนวัตกรรมแล้วก็ Automation เพราะว่าตอนนี้ถ้าไปดูตัวเลขนะคะจะเห็นว่าจีนเนี่ยเขาใช้เงินค่า R&D นะคะหรือว่าตัววิจัยและพัฒนาเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองนะคะซึ่งเขาก็คิดจากเงินที่ใช้ในการ R&D หารด้วย GDP นะคะถ้าประเทศไหนเยอะก็จะเป็นอันดับ 1 นะคะอย่างอเมริกาส่วนจีนเนี่ยก็เป็นอันดับ 2 เห็นไหมคะว่าเขาสนใจเรื่องของตัว นวัตกรรมนะคะเรื่องของเทคโนโลยีอย่างมากทีเดียว ทำให้จีนเป็นประเทศที่มีการขอสิทธิบัตรระหว่างประเทศนะคะหรือว่าตัว international patent เนี่ยมากที่สุดในโลกในช่วงที่ผ่านมานะคะ นั่นคือปัจจัยบวกกับเศรษฐกิจจีนเนาะก็คือเรื่องการบริโภค urbanization หรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ R&D แต่ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน UBS นะคะบอกว่าความเสี่ยงของจีนเนี่ยก็คือเรื่องของ aging คือประชากรสูงวัยนะคะแต่แม้ว่าจะเป็นความท้าทายที่ต้องบริหารจัดการก็ยังมีโอกาสซ่อนอยู่นะคะซึ่งทาง UBS บอกว่าโอกาสหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นในสังคมสูงวัยของจีนก็คืออุตสาหกรรม healthcare ที่คนเนี่ยก็จะหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้นและอีกหนึ่งอุตสาหกรรมก็คือ financial หรือว่าอุตสาหกรรมการเงินนะคะทางเรื่องของ insurance นั่นคือการประกันแล้วก็ wealth management หรือว่าการบริหารความมั่งคั่งนั่นเองค่ะซึ่งเวลาลงทุนเนี่ยนะคะเขาเลยบอกว่าถ้าจะใช้กลยุทธ์ที่ลงทุนในจีนให้ได้ดีเนี่ยก็คือควรจะลงทุนก่อนนะคะโดยเลือก high conviction นะคะที่เป็นหุ้นที่ดีที่สุดนะคะในแต่ละอุตสาหกรรมไม่ได้อิงกับดัชนีแต่อย่างใดก็เป็นเรื่องของ stock selection ไปก็เลยนำมาฝากกันนะคะหวังว่าน่าจะพอเห็นไอเดียได้สำหรับใครที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะจีนยังไปต่อได้ไหมนะคะหนึ่งก็คือแน่นอนเขาใหญ่ที่สุดในอนาคตอันใกล้นี้แน่ๆ2ก็คือปัจจัยบวกที่สนับสนุนเศรษฐกิจยังมีนะคะ3ก็คือความเสี่ยงมีแต่ก็มีโอกาสท่ามกลางความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน4ก็คือการเลือกลงทุนในจีนเท่าที่เฟิร์นสังเกตยังไม่เห็น กองทุนหรือว่าใครที่ไปเน้นการลงทุนตาม Index นะคะหรือว่าเป็น Index Fund ในจีนเลยเพราะว่าเชื่อว่าอย่างหนึ่งคือการลงทุนตามดัชนีอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะถ้าอยากจะลงทุนในจีนจริงๆอาจจะต้องอาศัยข้อมูลของบริษัทที่ค่อนข้างลึกดังนั้นหลายบลจ.หลายค่ายนะคะเกือบทุกค่ายใช้คำนั้นเถอะก็จะเลือกแบบ bottom up คือเลือกเป็นรายบริษัทนะคะแล้วก็เป็น active fund คือเป็นการลงทุนแบบเชิงรุกไม่ได้เป็น passive fund หรือว่าการลงทุนตามดัชนีเหมือนพวกตลาดใหญ่ๆอย่าง S&P 500 หรือว่ายุโรปอย่างนั้นนะคะก็เลยเผื่อใครสนใจก็ลองศึกษาดูนะคะหุ้นจีนก็มีหลายกองทุนทีเดียวที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะส่วนวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะเดี๋ยวกลับมาฟังกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ